สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมเดิมคือ Palworld แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เองนะครับ มีทางเพจนะครับของทางไม่พร้อมไม่แจกครับเขาทำตัวของ mod ไทยเกม Palworld มาให้ทุกคนแล้วนะฮะ คือเรียกว่าใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันดูแบบยากอะไรเงี้ยหรือรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มี mod ไทยมานะครับ วันนี้เราจะลองมาทำ ตามขั้นตอนทีละ step แล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงนะ ใครที่ยังติดอยู่ก็ดูแล้วก็ทำไปตามผมแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับทุกคนเราเข้ามาในตัวของ Facebook ของทางทีมของไม่พร้อมแจกก่อนละกันนะครับ จะเป็นตัวโพสต์นี้เลยเนี่ยฮะแจกฟรี mod ไทย Palworld นะครับ ก็คือสามารถโหลดที่ลิงก์นี้นะครับแล้วกดคลิกขวาโหลดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ นะครับนี้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าไฟล์นะครับ กดคำว่าไฟล์นี้ก็จะมีเขาจะบอกเราว่า ให้เราติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัวของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ยังไงเราต้องสมัครตัวของ ID ก่อนนะครับ ไม่ฉะนั้นไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสมัคร ID ก่อนนะคือทางขวาบนทุกคนก็สมัครกันก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ได้โหลดเป็นแบบปกติฟรีไปนะครับ ก็รอเวลาแป๊บหนึ่งฮะ หลังจากโหลดเรียบร้อยนะครับ จะเป็นตัวไฟล์ Palworld ไทยตัวนี้ครับ เรากด ตัว zip เข้าไปนะครับ เราก็จะมี part ตัวนี้เป็นฟอนต์นะครับ มี 2 อย่างฟอนต์มีหัวไม่มีหัวนี่ก็อันไหนก็ได้นะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ต้องมาหาจุดที่เราติดตั้งไฟล์เกม Palworld ก่อนว่าอยู่ไหนนะครับ ก็คือถ้าง่ายสุดทุกคนลงผ่าน Steam นะ ก็มาคลิกขวาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็กด property นะครับ แล้วก็กดตัว location ของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เราก็กดตัวของ browse เข้าไปได้เลยนะครับ เขาก็ต่อมานะครับ พอเราเปิดตัวของโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่คำว่า pal นะครับ แล้วก็ไปที่ content นะครับ แล้วก็ตัว pak อันนี้นะครับ เราแค่นะครับทุกคนเอาตัวของไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราจะทำการแตกไฟล์ตรงนี้นะครับ ทำการโยนลงไป คือทุกคนต้องคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกแค่1อันนะ จะเอาเป็นฟอนต์มีหัวหรือไม่มีหัว ผมขอเรียกเป็นมีหัวแล้วกันนะ ผมก็ กด โยนลงไปนะครับผมก็โยนลงไปแล้วกันทุกคนนะครับ งั้นเดี๋ยวผมโยนไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดเกมให้ดูนะครับ ว่ามาหรือเปล่ามาโอเค ทุกคนหลังจากที่เราติดตั้งไฟล์นะครับ เห็นไหมทุกคนปะ ตรงข้างบนข่าวสารเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าเริ่มเกมทั้งหมดเป็นไทยหมดแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูในเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยว test island ผมที่เล่นน้องส้มไว้นะครับมาเริ่มเกมกันเลยครับมา ง่ายไหม ติดตั้งง่ายคือเขามีไฟล์แบบมีหัวกับไม่มีหัวนะผมติดตั้งมีหัวนะครับก็คือเลือกติดตั้งแค่ไฟล์เดียวนะทุกคนคือจะเอามีหัวไม่มีหัวก็ได้นะที่เป็นฟอนต์นะครับก็อย่าติดตั้งให้มันซ้ำกันนะอาจจะทำให้เกิด error ได้นะครับ รอสักครู่ทางขวามือ ภาษาไทยมาแล้วนี่ไงโบสถ์รกร้างชุดเกราะผมเสียหายครับ นี่ไงโอ้โหไทยอาวุธเทคโนโลยีทีม เฟมเบดไนท์วิงสวีป้า โอ้โหมากันในเรื่องเทคโนโลยี ซิปปี้แฟกสกอลคิดรูปี้เพียบเพียบโอเคทุกคนผมว่าก็ น่าจะได้ละมั้งใช่ไหม น่าจะได้แล้วครับ คิดว่าน่าจะได้แล้วครับไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เห็นปะเนี่ยขึ้นลงทุกอย่างเป็นแบบไทยหมดแล้วครับไทยหมดเลยฮะสบายๆครับเพราะฉะนั้นก็ คิดว่า น่าจะหายห่วงแล้วครับน่าจะเล่นได้แล้วยังไงก็ใครที่เล่นเกมนี้ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ นะผมว่าทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเชิญหน้ากับบอสที่หอคอยและองค์กรเรทางขวาโอเค <laughs> ผมว่าก็ดีนะเป็นไทยก็ดีครับรู้สึกว่าทำให้หลายๆคนเล่นง่ายป้าเนี่ยทุกอย่างมันเล่นง่ายหมดเลยครับเนี่ยแต้มยังไม่อัพใช้งานโอเคครับน้ำหนักเนี่ยความเร็วป้องกันโจมตีพละกำลัง การตั้งค่าคู่มือบันทึกโอเคครับผมว่าโอเคเลยเขาแปลได้ค่อนข้างดีเลยเขาแปลได้ค่อนข้างดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณมากๆเลยกับเพจของไม่พร้อมไม่แจกด้วยนะครับยังขอบคุณมากๆที่พัฒนาให้เรานะครับได้เล่นกันแล้วก็เกมนี้ก็คือตอนนี้ปัจจุบันนี้คนเล่นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คงได้ใช้ประโยชน์กันแน่นอนนะครับยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังทำไม่ได้แล้วกันจะได้ทำได้นะครับก็ ลาไปก่อนแล้วกันขออนุญาตฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วผมไลค์ก็ลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างกันทุกคนเราเจอกันใน part หน้านะครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ บ๊ายบายครับผมทุกคน